มา ulti เลยแล้วกัน อืม ตัวไหนเลือดน้อยก็เจ็บอะ โดนโดน ulti เราอะ ฮึบ ขี่อืมเฮ้ยชุบ กูไม่ให้พ่นไอ้สัส ไปไปคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคายและเนื้อหาที่หยาบโลนใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับอีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะมึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับแม่พวกคุณนี่แม่งหล่อจริงๆก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับอยู่ในการ CatBoxTV อยู่กับเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า kaiju arisen กันอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกมาว่าพี่สอนเล่นตัวนี้หน่อยแล้วก็ได้เลยเราจะไม่ได้แค่มาสอนอย่างเดียวเราจะมารีวิวด้วยเลยตัวนั้นก็คือ Jet Jaguar นั่นเองนะหรือ Torrento Puma อาร์ อาร์ จริงๆมันคือ Jet Jaguar PP นั่นเองนะเรามาดู stat เลยดีกว่านะเลือดนะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะความเร็วในการเดิน แปด ความเร็วในการวิ่ง ยี่สิบ นะเร็วมากเลยนะหลอด ulti นะถ้าเก็บเต็มนะจะอยู่ที่ สี่พัน นะแต่ตัวนี้ไม่มีหลอด ulti คลิกเมาส์ซ้ายนะครั้งแรกนะ damage อยู่ที่ ห้าสิบ นะ cooldown หก stun time อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายรอบที่สองนะ damage อยู่ที่ สี่สิบห้า cooldown หก stun time ศูนย์จุดแปด นะ skill ที่หนึ่งนะ damage ห้าสิบ cooldown สิบสี่ stun time สาม skill ที่สอง damage ห้าสิบห้า cooldown ยี่สิบแปด stun time ศูนย์จุดเจ็ด skill ที่สาม damage อยู่ที่ สิบห้า cooldown หกสิบ stun time หนึ่งจุดสอง แล้วก็ skill ที่สี่นะ damage อยู่ที่ สี่สิบห้า หรือ หกสิบห้า นั่นเองนะ cooldown สิบหก แล้วก็ stun time นะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ หรือ ศูนย์จุดหก นั่นเอง แล้วก็ beam นะหรือ skill F ก็คือ skill ปานั่นเอง damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ cooldown สิบแปด ตามปกตินะจะไม่มี stun time เหมือนทุกอันเลยนะแล้วก็ special นะหรือ ulti นั่นเองนะ damage อยู่ที่ สิบห้า นะ cooldown เก้าสิบ นะ stun time ศูนย์จุดสาม นะก็คือทำไม damage น้อยเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบย้ำย้ำย้ำนะไปที่เดียวนะก็คือไอ้ถ้าไม่ตายแร่สีฟ้านั่นเองนะลืมชื่อไปละไม่ได้ดูนานมาเรามาดู skin กันดีกว่ามาเริ่มจาก skin ดั้งเดิมนะ นี่ก็จะเป็น skin ดั้งเดิมของ Jet Jaguar PP นั่นเองนะนี่มีหอกของแองกิลัสนะแล้วก็เป็นรุ่นที่ปรับปรุงและเรียบร้อยรุ่นที่ยัด เอ ไอ เข้าไปแล้วอ่ะเออโอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ skin เริ่มต้นนะไปเราไปดู skin กันดีกว่า Jet Jaguar มี skin พิเศษแค่ skin เดียวจริงๆนะ <laughs> โคตรน่าสงสารเลยเพราะว่าเป็นตอนนั้นเป็นช่วงเพิ่งมาด้วยนะแล้วก็หลังจากที่มาสักพักก็โดนลบไปนะแล้วก็เลยไม่ได้ทำต่อเลยนะจนทุกวันนี้ก็คือ skin ก็ชื่อเพียวโกนั่นเองนะก็ skin นะที่ทุกตัวต้องมีนะไป อ่านี่นะก็จะเป็น skin Jet Jaguar Pure Gold นั่นเองนะก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะแต่แค่เป็นสีทองนะแล้วก็มีสีฟ้าเรืองแสงด้วยนะตรงหนามของแองกิลัสนะตรงตาก็เรืองแสงด้วยแล้วก็มีระยิบระยับสีทองที่ตัวนะแล้วก็ไม่ได้มีแค่สีทองที่ตัวนะมีระยิบระยับสีฟ้าที่หอกด้วยนะก็ถือว่าเท่เลยนะแต่ดูเหมือน texture มันจะดูทำให้เก่าไปหน่อยนะสีทองเลยดูแบบดูเก่าๆสนิมขึ้นนิดนึงนะเป็นสีทองที่มีสนิมอ่ะเออแต่ก็ถือว่าเท่โอเคก็น่าจะประมาณนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับ skill หรือแอนิเมชันอะไรพวกนี้นะไป อ่ะมาเรามาดูแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆกันดีกว่านะนี่ตอนแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆก็จะประมาณนี้นะเป็นการยืนถือหอกนะ อืม มารอสักพัก อ่าแล้วก็มีตั้งหอกนะ นี่มองซ้าย อ่าแล้วกลับไปวางหอกเหมือนเดิมนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะไปแอนิเมชันในการเดิน นี่ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันในการเดินมองไกลๆก็ถือว่าเท่อยู่นะสำหรับเจ็ตจากัวนะเออผมชอบมากเลยนะถ้าแบบทำเป็นหนังก็แบบเดินมาไกลๆแบบถือหอกมาอย่างเท่นะดูดิแอนิเมชันในการวิ่ง อ่าก็จะเป็นการจับหอกสองมือนะแล้วก็วิ่ง ประมาณนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำกันดีกว่า อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันในการว่ายน้ำนะก็เป็นการว่ายแบบคนปกติเลยนะสำหรับแอนิเมชันนะแล้วก็ถือหอกไปด้วยนะระหว่างว่ายโอเค มาเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาดู skill กันเลยดีกว่ามาสำหรับ skill คลิกคลิกครั้งที่หนึ่ง อืมคลิกครั้งที่สองอ่าก็จะเป็นการฟาดหอกสองครั้งเลยนะสำหรับ skill คลิกซ้ายนะทั้งสองรอบโอเคมา skill ที่หนึ่ง ปึ๊บ อ่า ก็เป็นการแทงแล้วก็โยนไปข้างหน้านะตามทิศที่เราหันเลยนะแล้วก็ skill นี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถ cancel block ได้นะคืออย่างเช่นศัตรูบล็อกอยู่ใช่ไหมเรากดท่านี้ไปปุ๊บมันจะแทงทะลุบล็อกเลยนะก็คือต่อให้กดกันหลอดป้องกันเต็มแค่ไหนก็ไม่สามารถกันได้นะก็คือจะโดนเราแทงและโยนอยู่ดีนะสำหรับ skill นี้นะมา skill ที่สอง นี่ skill ที่สองจะเป็นท่าไว้สำหรับการเคาน์เตอร์นั่นเองนะการเคาน์เตอร์ก็คือการแบบเหมือนว่าศัตรูตีเราเข้ามาใช่ไหมเรากดท่านี้ก่อนหน้าปุ๊บเราก็จะโจมตีกลับไปนั่นเองนะก็คือเราจะไม่โดน damage ที่ศัตรูจัดการมาแต่จะเป็นการที่เราจัดการศัตรูกลับไปนั่นเองนะก็คือเหมือนการกดบล็อกเราไม่โดนโจมตีแต่เป็นเราที่โจมตีเขากลับไปนั่นเองนะนี่คือการเคาน์เตอร์นะโอเคมาแล้วมา skill ที่สาม อ่ะ skill ที่สามผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะแต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นการเพิ่ม buff ให้เจ็ตจากัวของเราตีแรงขึ้นหรือ skill อื่นทำให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะอันนี้ใครรู้ก็ช่วยอธิบายเพิ่มทีนะสำหรับ skill นี้นะเพราะเมื่อกี้มันบอก damage แต่มันไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเคมา skill ที่สี่ปึ๊บปึ้ม ปึ้ม อ่าก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะแล้วก็ตีลังกาหนึ่งทีเพื่อฟาดนะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะเอาไว้แบบกระโดดเข้าหาศัตรูแบบโจมตีให้ศัตรูทันตั้งตัวได้เลยนะมาและ skill ต่อไป skill F อ่า skill F ก็จะเป็นการโยนหอกไปหาศัตรูนั่นเองนะ คือเราต้องเล็งดีๆด้วยนะ บางทีมันก็อาจจะไม่ตรงนะสำหรับ skill F นะ มาเรามาดู ulti กันดีกว่ามา ก็อย่างที่เห็นนะไม่มีหลอด ulti นะ แต่เราก็สามารถกดได้เลยนะ อ่ะ skill X อืม อ่า นี่ก็จะเป็นแร่สีฟ้านี่ขึ้นมานั่นเองนะ archetype เออ skill นี้เนี่ยไม่ต้องเก็บหลอดหรืออะไรทั้งนั้นนะ แค่รอให้ skill X เนี่ยมันหมด cooldown ไปแล้วก็สามารถกดอีกครั้งได้เลยนะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงอยู่เหมือนกันนะ ตอนที่มาแรกๆเนี่ยมันไม่มี skill สอง สาม สี่มั้ง แล้วก็ไม่มี ulti ด้วย ก็เลยแบบเล่นยากหน่อย แต่พอแบบ skill อะไรมาครบเนี่ยโหเล่นโคตรโหดเลยตัวนี้นะสำหรับผมนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Jet Jaguar skill ต่างๆนะ เราดูท่าคำรามกันดีกว่า skill R อ่าก็จะเป็นท่าตอนที่คุณปู่ในหน่วยพิทักษ์โลกให้ลองทำท่าตามนะ ก็จะประมาณนี้ ท่าคำรามที่สองท่าคำรามที อ่า ก็จะเป็นการยกหอกขึ้นมานะ เหมือนแบบแสดงชัยชนะ หรือแบบจะเริ่มโจมตีแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะ โอเค ไป เราไปดูแอนิเมชันในการตายกันดีกว่า มา อ่า พอตายแล้วก็จะบอกว่าไซโยนาระด้วยนะฮะ โอเค กล่องข้างหลังก็จะหลุดออกมาด้วยนะ นอนแผ่กับพื้นเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเจ็ตจากัวนะ ถ้าผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็คอมเมนต์มาเสริมได้นะ ว่าเออให้ข้อมูลว่าตัวนี้มันทำอะไรได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะ โอเค เราไปช่วงที่ทุกคนรอคอยดีกว่า นั่นก็คือห้าวตีแบบย่อมๆนั่นเองนะ ไป เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟรวมกันดีกว่า ไป อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟรวมกันแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปหาคนเพื่อห้าวตีนกันดีกว่า และโชว์ skill play โหดๆของเรา let's go โห แม่งมีแต่เมกากอซิล่าเหี้ยอะไรเนี่ย สงครามเมกากอซิล่ากูจะเล่นตัวไหนดีเนี่ย โห แม่งแก๊งปะเนี่ย อือหือจะเหมือนจะลุมนะเนี่ย โห โห เชี่ย เหมือนแบบปลาสวายแบบลุมกินขนมปังกันนะไอ้เหี้ย เก่งไม่กลัวครับ กลัวมาเยอะไม่ใช่เรากด ฆ่าไปทีหนึ่งแม่งลุมแน่เลยดูทรงละ ดูดิแค่ก็อตซิล่าตัวเดียวแม่งไล่กัน โอ้โหไอ้เหี้ยปลาสวายตอนขนมปัง เริ่มเลยละกัน ขออนุญาตเริ่มนะครับ โอ๊ยแม่งเอ้ย เอากันอย่างนี้ ขออนุญาตแทงนะฮะเอ้ย โอ้ยโดนโดน อืม โดนปฏิเสธโดย skill มาสิ ไอ้ชี้แม่งไม่เล่น มันไม่เล่นตามน้ำเราอุ้ยเชยอย่าลุม เก่งไม่กลัวกลัวลุม ขออนุญาตขี่หัวนะครับ อืม ฟันกระเด็นหมดอะ มาสิ อ้าวอ้าวอ้าวขี่มาเลย จะได้ปาได้ถูกๆ จะได้ปาได้ถูกๆ เอาสิ เอ้ย อ้าว เฮ้ย แม่งลุม เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน เอ้ย เอาโดนนี่หว่า แม่งเอ้ย ขอจิ้มหน่อยดิ ขี่ก็ได้มา พี่ชาย อืม โอเค โดนหาง อ๋ออ๋อแม่งมั่วซั่วตัวเหล่งกันหมดแล้วเอา กูจะแค่จะเล่นกับเฮเซ โอ้ย โอ้ยแม่งรู้ทันกูอีกโอ้ยโอ้ย มาอันติเลยแล้วกัน อืม ตัวไหนเลือดน้อยก็เจ็บอะ โดนโดนอันติเราอะ ฮึบ ขี่อืมกับ ศาสวัต สาโล อุ้ยเชยได้แล้วหนึ่งตัวอืมได้คิวแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ อืมปลาใส่หัว ขออนุญาตจิ้มนะครับ อืม แล้วก็ขออนุญาตขี่นะครับ อืมฟันไกลอยู่นะสำหรับ skill คลิกเนี่ย โหมันมัวซัวตัวเหล่งกันมากอะเฮ้ยอะไรกันอะ อืมข้ามหัวกันแต่ก็ยังโดนไปงานแม่นมะ แม่นจัดเลยครับพี่ชาย อ้าวเฮ้ย กูไม่ได้เกี่ยวเว้ย ไอ้สัตว์ อืมกูโดนอีกแล้วโอ้ย อืมขออนุญาตขี่นะครับขออนุญาตขี่เลยนะฮะฮัฟฟู อะไร มึงโดนเอ้ยเนี่ยบางทีมันก็บั๊กนะว่าแบบปลาหอกแล้วไม่ไป อ้าวเสร็จกูดิ โดนกูจิ้มตูดไปมึงขึ้นไป กูให้มึงขึ้นไปไปไปรับชะตากรรม แล้วก็กูก็ตามมาไงอืมแต่ว่าไม่ให้ขึ้นไงเอาเอาเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมครับพี่เฮ้ยแล้วกูเลือดเพิ่มได้ไงวะกูไม่รู้ว่ะแต่กูไปแล้วไงแต่กูโดนลุมแล้วไงเนี่ยเนี่ยเก่งไม่กูกูโดนลุมอย่างเงี้ยแหละ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ อ่าแน่ไอสัตว์กูอย่างชอบเลยว่ะ มาไอเฮีย ไอหน้าเฮียตัวไหนก็เข้ามาดิไอสัตว์จะมาปะล่ะกูให้หมดเลยเย็ดแม่มาดิมาปะล่ะ อ่าเอาสิเอาเลย เดี๋ยวมึงต้องใช้ skill ไอ้นี่ต่อมาใช่ไหม จัดไปดิจัดไปดิไอสัตว์มาดิ เฮียอะไรอ่ะ แล้วเฮียอะไรอ่ะแล้วมึงเฮียอะไรอ่ะกูอ่ะฮะมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิกูรู้แล้วว่ามึงต้องทำอย่างนี้ อ๋อ กันไหมล่ะกันไหมล่ะฮะ กันไหมล่ะ ขออนุญาตใช้เลย มาสิมาสิ อุ้ยไม่ทันว่ะแม่งเอ้ย ไม่ทันแม่ง สักที อืม เฮ้ยชุบ กูไม่ให้พ่นไอ้สัตว์ ไปไป ไอ้เหี้ยกางเกงลิงลอยฟ้า พวกมึงเก่งแค่ตอนมีเพื่อนนั่นแหละไอ้เหี้ยอืม อืมโดนกูไปดิเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเห็นไหมฮึบอืม โอ้ยเชี่ยแม่งสัตว์นรก มาซี่มาซี่ โดนกูขี่ไงไอ้เลวอืมแล้วโดนกูขี่ไง แล้วพวกมึงอ่ะจบแล้วไง อ่าเนี่ยเป็นตอนสุดท้ายของพวกมึงไงเฮียมาดิไอ้สัตว์ ไหนไอ้เฮียชื่อม่วงอยู่ไหนวะ เฮียชื่อม่วงอ๋อโอเคนี่ใกล้ตายแล้วนี่ ใกล้ตายแล้วนี่ไอ้สัตว์มาดิไอ้เฮียมากูเก็บหมดเลยเฮียไอ้เศษเหล็กไอ้เฮียเอ้ยบางปะกงเศษเหล็กบางปะกงพวกมึงอะโดนกู อ้าวไอ้สัตว์เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไม่ ไม่หลาบจำไม่หลาบจำมากูสู้ยันตัวตาย <laughs> กูไว้ลาย ไอ้เฮียเลือดหมู่บ้านเลือดชาวหมู่บ้านบางระจัน เฮ้ยอยู่ในสายเลือด <laughs> กูไปก่อนแล้วไอ้เฮียเก่งไม่กลัวกลัวมาหาเยอะแม่เยส ไม่ต้องไอ้เฮียไม่ต้อง เดี๋ยวกูไปหาเองไอ้แม่เย็ดอืม อืม อืม ไอ้เฮียเอ้ยกูมี เอาสิเอาสิไอ้สัตว์มาดิ มาดิมาดิไอ้เฮียแล้วกูไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า อ้าวเข้ามาหาอย่างนี้ก็โดนกูดิก็โดนกูเล่นเสียวดิโดนกูเล่นเสียวดิ อืม โอ๊ยเชย แม่งเล่นเสียวกูกลับโอ๊ยโอ๊ย อันติอันติกลับมาเร็วอันติจ๋าอันติจ๋า อันติจ๋า อืม เอาล่ะ วาระสุดท้ายของพวกมึงมาถึงแล้วอืม เออของกูด้วย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skill การเล่นนะก็คือโดนลุมสองตัวเออยังพอไหวแต่ สามสี่ ตัวขึ้นไปเนี่ยไม่ไหวละเป็นใครใครก็ไม่ไหวโดนลุมคนเดียวอย่างเงี้ยสามต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งเนี่ยโอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อหรือถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ถ้าใครสงสัยหรืออยากจะช่วยคอมเมนต์ให้ความรู้อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะมาคุยกันได้นะใต้คอมเมนต์เลยและช่องเราก็มีระบบสมัครสมาชิกนะนะเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเองนะรายเดือนนะเออแล้วก็มี Super Thanks นะใครที่อยาก donate ช่องทางไหนก็สามารถจัดกันได้เลยนะโอเคแล้ววันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ bye bye